ว่าเอ้ยมันเป็นยอด
อ๋อ
ยอดมาจาก
ไม่
ไม่
ไหนเออ
ปกติยังไงบ้าง
ไม่คือผมอาจจะใช้คำที่อาจ จะน้อยไปหน่อย
ค่ะ
คำว่าออร์แกนิกคือมันเติบโตขึ้นเองจากคนดูจำนวนน้อย
ค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงในการซื้อของแสดงว่าคนน้อยเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มแต่ว่าคนหลายๆคนเนี่ย <coughs> เข้ามาแล้วใจอ่อน
ค่ะ
กดซื้อของเยอะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกได้ว่าถ้ามันยังเป็นทรงเนี้ยคนเนี้ยก็จะขายของดีแต่ว่าณวันนี้ก็ยังสู้ไม่ได้เพราะเราดูยอดรวม
เออ
กดเชเบลก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งสบายใจยังครับ
<laughs>
ก็จะสบายใจยังครับ
อุ๊ยแต่ว่า
พูดเพื่อพัฒนาครับ
ค่ะแต่ว่าตอน
ทุกคนจะได้ไปพัฒนา
ไปดราม่าเยอะอยู่นะครับพี่วัดก็
ยังไงฮะ
นางงามไม่ปักกระตาพี่วัดก็
ดราม่า
ฟาดแหลกเลย
ไม่หรอก
ไม่ปักตะกร้าครับ
นะครับพี่
ก็จริงๆแล้วเอ็นดูแจนมาตลอด
บอส
อ่า
แต่เพียงแค่ว่า เราจะมีการปักตะกร้ากันช่วงพักเที่ยงประมาณ 1 ชั่วโมงที่เรามีเบรกแล้วก็ตอนเย็นตอนกลางคืนแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเบรกเนี่ยก็ทานเข้าไปเฮฮาไปปักไปเล่นไปเอาแสงไปสนุกไปแต่ปรากฏว่าน้องไม่ปักตะกร้า
อ่า
<coughs> แล้วก็ผู้ช่วยที่อยู่หน้างานก็บอกว่ามีหลายคนไม่ปักบอสลองเข้าไปดูผมเข้าไปดูก็เห็นน้องอ่ะยังไม่ปัก
ค่ะ
ผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่ากดตะกร้าปักตะกร้าด้วยครับอะไรเงี้ยน้องก็ยังไม่ปักน้องบอกบอสรอแป๊บนึงหนูอยากได้ 10,000 เอาพอถึง 10,000 แล้วก็ยังไม่ปัก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องปักได้แล้วน้องบอกว่าขอเป็น 12,000 ขอเป็น 20,000 แล้วดูท่าทีว่าเหลืออีก10 นาทีจะต้องเริ่มซ้อมอีก ก็เลยดุน้องไปให้รู้จักขอบเขตแล้วก็ น้องขอของขวัญมันเยอะไปนิดนึงคือโดยปกติการให้ของขวัญไม่ผิดนะครับให้ได้เลยอิงฟ้าก็ได้เยอะแยะทุกคนได้หมดเพียงแค่ว่าอย่าไปบีบคั้น <coughs> อารมณ์น้องไม่รู้อารมณ์ไหน ปาวานมีไหมปาวานมีไหมปาวานมีไหมแม่ปาวานมีไหมตั้งเกือบหมื่นคนหมื่นคนปาวานไปไหนปาวานอยู่ไหนปาวาน พอได้ปาวานเอายูนิเอาปาวานวนตึกเอาปาวานวนตึกก็คือ universe อะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีไหมมีไหม 12,000อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้เสียใจคือลุกลี้ลุกลนจะเอาแต่ universe ผมว่า ถ้าตามภาษาผมมันไม่สง่า เขาจะให้เขาให้เองหรือไม่จะขอก็ขำๆอุ้ยไม่รู้จักเลยปาวานเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยอย่าไปจริงจังอุ้ยนี่น้องโหมแบบเอาจริงเอาจังมากก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยไม่เอาไม่ชอบวิธีการแบบนี้แล้วก็ไม่มีใครเคยเป็นก็ดุไปเรียบร้อยครับ
น้องว่ายังไงบ้างคะพอเราดุไป
ยังไม่ค่อยได้คุยเลย น้องแค่เอาดอกไม้มาขอโทษแต่บอกว่าอย่าทำอีก แล้วก็เก็บไว้เป็นบทเรียนเพราะว่าคนเราต้องการ คนซื้อได้ของกินได้ของใช้บริษัทได้ขายของคุณได้ 10% นะครับแพลตฟอร์ม TikTok ได้ 28 ทุกคนได้หมด คุณทำงาน 1 TikTok 2 เรา 3 น้อง 4 แฟนคลับได้หมดทุกคนดีกว่าที่คุณไปขอ Universe อาจจะ 25,000 TikTok 50 คุณ 50 กินก็ไม่ได้แฟนคลับ Universe กินไม่ได้ให้คุณไปแล้วก็หมด แล้วก็คนที่ได้คือ TikTok กับคุณ แฟนคลับก็ไม่ได้ของกินของใช้เราเองก็ไม่ได้ขายของสักบาท มันไม่ win-win อ่ะเพราะฉะนั้นการจะอยู่กับเราอ่ะอยู่แบบแกรนมันต้อง win ทุกคน มันต้อง win 4คนไม่ใช่ win 2คนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเรียนรู้เพราะน้องอาจจะยังเด็ก
แบบนี้
แต่ก็ไม่เด็กแล้วนะโตแล้วนะ
จะมีผลกับ
จะมีผลต่อคะแนนเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องยอมรับว่าตอนแรกๆโมโหมาก ในใจคิดตุ๊บตั้งแต่รอบแรกเลยดีกว่าไหม
โอ้
เพื่อให้เป็นบทเรียนเพราะผมอย่าล้อเล่นกับระบบบอส
แต่ตอน
โห
เอ้า
ได้พาดหัวละ
จนถึงทุกวันนี้อุ้มผมยังไม่ได้รับงานให้เลย
อ๋อ
นี่คือผู้ที่
ใช่ไหม มีแต่ว่านิดๆหน่อยๆก็ผมเป็นคนชัดเจนว่าถ้ามันไม่
นี่คือตัวอย่างเหรอครับพี่
happy แล้วมันเกินไปผมก็จะหยุด
อืม
เพราะฉะนั้นจากที่ผมก็รู้สึกอยาก support น้อง แต่ว่าทำไมทำมาทำไมทำมาพอผมเห็นวันนี้ผมตกใจผมไม่เคยมีนางงามมา ขู่ขออ่ะ
ค่ะ
เข้าข่ายจะขู่ขอแล้วนะถ้าใครได้ดูอ่ะ
อะฮะ
มันแบบมันลุกลี้ลุกลนมาตาถลนมันจะแบบโอ้ยมีไหมมีไหมแล้วตั้งเยอะตั้งแยะมีไหมปาวานบนตึกอะยูนิวัฒน์มีไหมมีไหมคุณแม่มีไหมแล้วส่งอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อะครับ มันไม่เคยมี แต่น้องก็บอกว่าน้อง อยากให้ TikTok
ค่ะ
เผื่อ TikTok ใจดีจะได้เปิดการมองเห็นคือ ที่น้องพูดมันก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญคือ เวลาเนี้ยกาละและเทศะ เวลานี้เพื่อนทำอะไร เพื่อนขายของกันหมดคุณจะมาเรียก engagement ยอดคนดูตอนนาทีนี้ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ คุณมีเวลาตั้งเยอะอ่ะเช้าก็ได้สายก็ได้บ่ายก็ได้เย็นก็ได้กลางคืนก็ได้จนที่ไม่ขายมันไม่ได้ต้องขายตลอดเวลาอย่างเคเนี่ยก็ไม่ค่อยขายของก็ไม่มีใครก็ว่า
อ๋อ
นะก็ไม่มีใครก็ว่าคือมันจะมีช่วงที่ทุกคนขายกับทุกคนไม่ต้องขายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้น้องรู้จักว่า เวลาอะไรที่ควรทำอะไรครับแค่นั้นเองครับ
พี่ณวัฒน์อิงเคสอุ้มเลยเหรอคะ
ก็ผมเป็นคนตรงไง ก็พูดชัดเจนไง คือถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็จะเป็นแบบนั้น ก็ทุกวันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ดีขึ้นนิดนึง แต่ของน้องนี่เดี๋ยวจะดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงได้บ้าง เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นเราก็เลยยังไม่ได้พูดคุยกันมากมาย ก็ยังไม่อยากคุยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะฮะ
น้องมีโอกาสแก้ตัวได้ไหมคะกลับมาในที่เดิมที่เขาเคยอยู่ในแบบใจพี่ณวัฒน์เลย
ก็ ถ้าจะให้อยู่ในใจก็พรุ่งนี้ก็ยอดขายสัก20 ล้านนะฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการแข่ง2คนสุดท้าย
อ๋อ
บอกทีมใช่ไหมคะ
อ๋อหมอเจมส์หมอเจมส์
หลังจากรอบ ลูกทุ่ง
ค่ะ
แกนไว้
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะหยุดแค่5 นาที เราจะแบ่งเวทีออกเป็น2ฝั่งฝั่งหนึ่งคือกฎจเบลฝั่งหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ให้ battle เลยเหรอคะ
ใช่ครับลำปางถ่ายทอดสดผ่าน Facebook
จับเวลากันเลยใช่ไหม
แกนไทยแลนด์จับเวลาแล้วแข่งพร้อมกันตัวเลขขึ้น2ข้าง
ให้ battle เลย
แล้วก็เขาใช้ TikTok ของเขาแล้ว battle เลยในระยะเวลาจำกัด มีประตูเดียวที่จะทำได้ อย่างน้อยต้อง10 ล้านนะอาจจะดีขึ้นมาเหมือนเดิม
ว่าก็คือโชว์ยอดให้เห็นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วพรุ่งนี้ ถ้าใครเป็นที่หนึ่งมันไม่ได้หมายความการันตีที่รอง5มันอาจจะส่งอนาคตคุณไปไกลแสนไกลก็ได้
อ่าบอกใบเบา
บอกไป
การันตีมงเลยเหรอคะบอส
อะไรนะ
ๆการันตีมงเลยเหรอคะ
การันตีมงเลยเหรอคะพี่ณวัฒน์
เอ้าได้แน่นอนเจ้ามงไปใส่ให้เลยก็ได้พรุ่งนี้
โอ้
เพราะว่าลองห้าไง
อ๋อ
Best seller
ลองห้าได้อยู่แล้ว
ลง best seller
ถ้าคุณผ่านลองห้าไปปั๊บคนพรุ่งนี้ โอกาสจะผ่านขึ้นมาอีกมีสูงมาก
อ่า
ถ้าคุณทำได้ เพราะฉะนั้นก็รอดูแจนวันพรุ่งนี้แล้วกัน จะทำให้รู้สึกหายหงุดหงิดไหม ความหงุดหงิดตีเป็นเงินนะฮะ
อ่า
นะฮะ
เอาแล้วสิ
ชอบ